ขอบคุณอาจารย์เบียร์มากครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผม ทำให้ผมทำได้ ปล่อยวางได้ปลงได้ เพราะผมฟังอาจารย์เบียร์ครับ คนอื่นไม่รู้ว่าใน part ภาคปฏิบัตินั้น ไม่มี คำด่าแม้สักคำเดียว เพราะเขาไม่ได้เข้าไปดูอาจารย์ครับ ผมศึกษาติดตามอาจารย์มาตลอด ต้องขอบคุณอาจารย์มากที่ช่วยอุปการะด้าน เครื่องมืออุปกรณ์การทำแผลทั้งหลายนี้ ผมต้องขอบคุณอาจารย์มากๆครับ ขอบคุณมากครับ
จ้างมาแถวภาคอีสานแพงไหมไม่แพง เพราะกูไม่มีค่าตัว แต่ไม่ต้องเชิญจ้ะเพราะเต็มหมดแล้วกูไม่ไปแล้วกูเลิกรับงานแล้ว กูทำงานวันสุดท้าย30 มิถุนาจบ กูเหนื่อยกูอยากพัก กูขอทำหน้าที่กูต่อที่บ้าน เดินทางเนี่ยมันเหนื่อยมากนะกูจะบอกให้ อย่าพิมพ์ซ้ำนะ เดี๋ยวถ้ามึงพิมพ์ซ้ำมาอีกทีนึงจุกกระเด็นมันออกจากกลุ่มเลยนะ ใช่ร่างกายมันไม่ไหวแล้วมันเกินไปแล้วกูรับงานแน่นทุกวันจนกูไม่ไหวแล้วตอนนี้กูพูดทุกวันจนเสียงกูแทบจะหมดแล้วตอนเนี้ย ถ้าบวช21 มิถุนามันจะดีไหมครับบวชวันไหนก็ได้จ้ะที่มึงสะดวก บุญล้างบาปได้ไหมครับไม่ได้การที่โมโหทำให้เกิดอะไรครับ ก็โมโหไง โทสะไง เป็นอกุศลนอนด้วยสันดานไงตายก็ไปเกิดเป็น ไปตกนรกก็ได้เปรตก็ได้เดรัจฉานก็ได้ เป็นเกิดเป็นคนก็เป็นคนรูปชั่วตัวดำก็ได้ มักโกรธเนี่ยผิวพรรณต่ำทรามนะ พวกมักโกรธ กิ้งก่าได้ทองชัดๆกิ้งก่าได้ทองคืออะไรอ่ะ คุณไม่เข้าใจความหมายนี้อธิบายกิ้งก่าได้ทองคืออะไรเอ่ย เป็นยังไงนะ อธิบายให้ฟังหน่อยสิกิ้งก่าได้ทองชัดๆคืออะไรเนาะ คือเวลามึงด่าหรือค่อนแขวะอะไรกูอ่ะมึงต้องรู้ด้วยนะว่ากูเนี่ยเข้าถึงหรือเปล่า ถ้ากูไม่เข้าถึงเนี่ย กูจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะ กูจะไม่รู้สึกโกรธไม่รู้สึกไม่พอใจไม่รู้สึกเสียใจร้องไห้น้ำตาไหล คือต้องด่าให้กูรู้สึกด้วย คือถ้าด่า อะไร ก็ไม่รู้กูก็งงไปหมดคืออะไรวะ คือ กฎแห่งกรรมมีจริงไหมคืออะไร ผลของการกระทำมีจริงไหมมึงว่าลองตอบกูหน่อย ผลของการกระทำมึงคิดว่ามีจริงไหม ลองตอบกู แล้วที่พระเจ้าหอบไปเทศแม่ตัวเองนี่จริงหรือเปล่า พอรู้สึกว่ามันเกินจริงอะครับไม่เกินจริงอะแต่แค่มึงไม่รู้จริงไง มึงไม่รู้จริงมึงทำไม่ได้มึงก็บอกว่าเกินจริง ใช่หรือเปล่า มึงรู้ได้ยังไงว่าพระพุทธเจ้าไม่สามารถหอบไปสอนแม่ที่เทวดาได้ มึงเอาอะไรมาเป็นตัวการันตีว่าไม่จริง อันที่มึงไม่รู้ไม่มีความสามารถในการทำสิ่งนั้นได้มึงก็เลยตัดสินว่าไม่จริงอย่างนั้นเหรอ ดูเกินจริงไปนิดนึงอย่างนี้เหรอ จำคำสอนไว้นะอย่าคิดว่าเฉพาะสิ่งที่มึงรู้เท่านั้นจริง สิ่งอื่นที่มึงไม่รู้ไม่เห็นเปล่าทั้งหมดไม่ใช่ เคยไปทำแท้งแต่ลูกไม่ทำเราบาปไหมบาปสิ มึงสร้างเหตุในการทำให้เขาไปทำลายชีวิตลูกเขาอ่ะมันจะไม่บาปได้ยังไงอ่ะ มึงพูดออกมามันเป็นวจีกรรมแล้วกรรมทางวาจามันออกมาแล้วอ่ะ แต่เขาไม่ได้ลงมือกระทำอ่ะมึงไปสั่งเขาฆ่าแล้วอ่ะ พระเจ้าเปิดโลกให้มนุษย์ได้เห็นจริงไหม ไม่อะนะ อยู่ในศีลธรรมเราจะดัดฟัน อยู่ในศีลธรรมเราจะดัดฟันได้ไหมทำไมถึงไม่ได้อะการดัดฟัน มีปัญหาอะไรเหรอกูไม่เข้าใจ ทำไมการดัดฟันมันชั่วช้าต่ำทรามเหรอการดัดฟันมันทำให้มึงอยู่ในอกุศลเหรอ การดัดฟันมันทำให้มึง ทำผิดศีลห้าเหรอกูงงว่าการทำไมการอยู่ในศีลฟันดัดฟันกูงงมากเลยอย่างนี้มึงก็ไม่ต้องใส่เสื้อผ้านะ เพราะการใส่เสื้อผ้าเป็นโทษเป็นภัย ไตรปิฎกเป็นนิยายไหมมึงก็ลองไปอ่านดูดิเผื่อจะสนุก คนชื่อฉลามบอลน่ะทำไมมึงพิมพ์ซ้ำจังเลยกูไม่เข้าใจ ต้องการอะไรอ่ะ ทำไมพิมพ์ซ้ำไม่เลิกเลยวะ ฮะ มึงไม่ได้ตั้งคำถามกูจะอ่านทำไมไม่เห็นมีประโยชน์ในการอ่านเลย ทำไมถึงพิมพ์ซ้ำไม่เลิก กูเห็นมึงพิมพ์มาหลายรอบแล้ว ถ้าผมไม่สนใจเรื่องเหนือธรรมชาติของพระพุทธเจ้าสนใจแค่หลักคำสอนของท่านไม่ถือว่าเป็นการบาปไม่บาปจ้ะทำได้เลย พระเจ้าเกิดมาแล้วกี่พระองค์นับไม่ได้นะ การที่แม่หลงเชื่อร่างทรง ใครเตือนก็เหมือนไม่ฟังถือว่าเขามีกรรมต่อกันไหมคะใช่จ้ะ ขอถามเรื่องคริสต์กับพุทธไหนดีกว่าไม่รู้จ้ะแล้วแต่มึง แล้วแต่มึง มึงว่าไหนดีก็ดีแล้วแต่มึงไม่ใช่มึงมานั่งเปรียบเทียบ มึงจะเอาศาสนาอื่นมาเปรียบเทียบทำไมกูไม่เข้าใจ ใครเขานับถืออันไหนเขาก็ต้องว่าอันนั้นดีสิมึงจะมาเปรียบเทียบกันทำไมมันคนละเรื่อง อาจารย์ยาพ่นที่อาจารย์ใช้น่าจะพ่นไม่เกิน3 ครั้ง กดไม่เกิน กด3 ครั้งคืออะไรวะไม่เกินกด3 ครั้งหมายความว่าอะไร มึงรู้เหรอว่ากูพ่นอะไร เสียงอาจารย์เบามากจริงเหรอ มันจะเบาเรื่องอะไร มึงไม่ได้เปิดเสียงหรือเปล่า ใครบอกเบาอ่ะเปิดเสียงตัวเอง ชาวบ้านเขาฟังปกติแสดงว่ามันเป็นปัญหาที่โทรศัพท์มึง เบาจริงค่ะเปิดสุดแล้วก็เป็นที่โทรศัพท์มึงไง มึงแหกตาดูนะมีแต่คนบอกว่าปกตินั่นน่ะมีมึงผิดปกติอยู่คนเดียวอ่ะ จะให้กูแก้ให้มึงเหรอ อุทิศกุศลให้กับเทวดาประจำตัวเพื่อเทวดาคุ้มครองเป็นความผิดเห็นผิดหรือเปล่า ใช่มันคุ้มครองไม่ได้อะมึงต้องคุ้มครองตัวมึงเอง เทวดามีฤทธิ์ช่วยได้นะช่วยไม่ได้จ้าเทวดามีฤทธิ์แค่ไหนก็ช่วยมึงไม่ได้จ้า คนมีฤทธิ์ทุกคนก็ช่วยมึงไม่ได้จ้า ฤทธิ์ไม่สามารถดลบันดาลให้ใครเป็นไปตามความต้องการใครได้จ้า อยากรวยไปทำงาน รำคาญไม่ต้องมาพิมพ์ซ้ำ